Conversations with God and Uncommon Dialogue Book 3 สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม 3 EP 66 บทที่ 18 หน้า 374 ถึง 380 ระดับวิวัฒนาการของวัฒนธรรม ในสังคมของสวส.บางแห่ง พวกเขาจะมีชีวิตไปตลอด หรือนานตราบที่ตนเลือกจะอยู่ในกายสังขาร ฉะนั้นในสังคมของสวส.สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมักมีประสบการณ์ถึงผลในระยะยาวจากการกระทำของตัวเอง คนพวกนั้นมีชีวิตยืนยาวแบบนั้นได้ยังไงอะครับ แน่นอนว่าคนพวกนั้นไม่มีทางที่จะไม่มีชีวิต ไม่ต่างอะไรจากเธอ แต่ฉันเข้าใจความหมายของเธอ เธอหมายถึงว่า มีชีวิตอยู่กับร่างกาย ใช่ครับ พวกเขาอยู่กับร่างกายนานขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะ เป็นไปได้ด้วยเหรอครับ อย่างแรกเลยนะ เพราะพวกเขาไม่ก่อมลพิษในอากาศ น้ำ และผืนดิน คนพวกนั้นไม่ใส่สารเคมีลงไปในผืนดิน ซึ่งจะถูกดูดซึมเข้าไปในพืชและสัตว์ ซึ่งจะเข้าสู่ร่างกายเธอผ่านการบริโภคพืชและสัตว์พวกนั้น จริงๆแล้ว สวส.จะไม่บริโภคเนื้อสัตว์ และยิ่งไม่ทำให้ผิวดินแปดเปื้อนสารเคมี ซึ่งสารเคมีก็จะเข้าไปอยู่ในพืชที่สัตว์บริโภค แล้วก็เข้าไปอยู่ในตัวสัตว์ แล้วก็บริโภคสัตว์นั้น สวส.จะประเมินอย่างถูกต้องว่าการทำแบบนั้นคือการฆ่าตัวตาย ฉะนั้น สวส.จะไม่ก่อมลพิษแก่สภาพแวดล้อม บรรยากาศ ร่างกายตัวเองแบบที่มนุษย์ทำ ร่างกายเธอคือสิ่งสร้างสรรค์สุดยอด ที่ได้รับการออกแบบเพื่อให้คงอยู่ยาวนานไม่สิ้นสุด กว่าที่เธอจะยอมให้มันเป็น สวส.ยังมีพฤติกรรมทางจิตใจที่ทำให้อายุยืนยาวด้วย อย่างเช่นอะไรหรอครับ สวส.จะไม่กังวล จริงๆคือ ไม่เข้าใจแม้แต่แนวคิดแบบมนุษย์เรื่องความกังวลหรือความเครียดด้วยซ้ำ สวส.ยังไม่เกลียดหรือรู้สึกกราดเกรี้ยวหรือริษยาหรือตื่นกลัว ฉะนั้น จึงไม่สร้างปฏิกิริยาทางชีวเคมีในร่างกายที่กัดกินและทำลายร่างกายในที่สุด สวส.จะเรียกว่าเป็นการกินตัวเอง และจะไม่บริโภคตัวเองแบบเดียวกับที่จะไม่บริโภคเนื้อสัตว์ สวส.ทำได้ยังไงอะครับ มนุษย์สามารถควบคุมอารมณ์แบบนั้นได้ด้วยเหรอครับ อย่างแรกคือ สวส.เข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนสมบูรณ์แบบ ว่ามันเป็นกระบวนการในจักรวาลที่กำลังคลี่คลายตัวเอง ว่าทั้งหมดที่ตนต้องทำคือ อย่าเข้าไปแทรกแซง ฉะนั้น สวส.จึงไม่กังวล เพราะเขาเข้าใจกระบวนการ และเพื่อตอบคำถามที่สอง ใช่ มนุษย์ควบคุมได้ แม้ว่าบางคนจะไม่เชื่อ และอีกหลายคนเลือกที่จะไม่ควบคุม คนส่วนน้อยที่พยายามควบคุม จะมีชีวิตยืนยาวกว่ามาก ในกรณีที่สารเคมีและสารพิษในอากาศไม่ได้ฆ่าเขา และเขาไม่ได้จงใจใส่สารพิษเข้าไปในตัวเองในลักษณะอื่น เดี๋ยวนะครับ เราจงใจใส่สารพิษเข้าไปในตัวเองเหรอครับ พวกเธอบางคนทำอย่างนั้น ยังไงล่ะครับ อย่างที่บอก เธอบริโภคสารพิษ พวกเธอบางคนดื่มสารพิษ บางคนก็ถึงขั้นสูบสารพิษ สวส.ไม่เข้าใจพฤติกรรมแบบนั้น เพราะนึกไม่ออกว่า ทำไมเธอถึงจงใจ นำสารเคมีที่เธอรู้อยู่ว่าไม่เป็นผลดีเข้าไปในร่างกายตัวเอง คือเรารู้สึกว่าการกิน ดื่ม หรือสูบของบางอย่างมันเพลินดีอะครับ สวส.รู้สึกว่าชีวิตในร่างกายน่าเพลิดเพลินอยู่แล้ว และไม่อาจจินตนาการถึงการทำสิ่งที่รู้ล่วงหน้าว่าจะทำให้ชีวิตสั้นลงหรือจบลง หรือทำให้ต้องทุกข์ทรมาน พวกเราบางคนก็ไม่ได้เชื่อซะหน่อยครับว่าการกินสัตว์เนื้อแดงมากๆ การดื่มแอลกอฮอล์หรือการสูบยา จะทำให้ชีวิตตัวเองสั้นลงหรือจบลง หรือทำให้ต้องทุกข์ทรมานนะครับ แสดงว่าทักษะในการสังเกตของเธอนี่ทื่อมาก ต้องลับซะหน่อยแล้ว สวส.ก็แค่แนะนำให้เธอมองไปรอบๆตัว โอเคครับ แล้วมีอะไรอย่างอื่นเกี่ยวกับรูปแบบชีวิตในสังคมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงในจักรวาลอีกไหมครับ ไม่มีความละอาย ไม่ละอายหรอครับ และไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกผิด แล้วการถูกบอกว่าคุณเป็นผู้พิทักษ์ผืนดินที่แย่ล่ะครับ ท่านเพิ่งบอกว่าสังคมจะยึดที่ดินคืนจากคนนั้น นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาโดนตัดสินและมีความผิดหรอครับ ไม่ใช่ มันหมายความว่าเขาถูกสังเกตและพบว่าไม่มีความสามารถ ในวัฒนธรรมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง ผู้คนจะไม่ถูกร้องขอให้ทำอะไรที่เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีความสามารถที่จะทำ แล้วถ้าเขายังต้องการทำอยู่ล่ะครับ พวกเขาจะไม่ต้องการทำ ทำไมล่ะครับ การไม่มีความสามารถในเรื่องใดจะขจัดความปรารถนาในเรื่องนั้นไปโดยปริยาย นี่คือผลตามธรรมชาติของความเข้าใจว่าการที่ตนไร้ความสามารถจะก่อความเสียหายแก่คนอื่นได้ ซึ่งเขาจะไม่มีวันทำ เพราะการทำให้คนอื่นเสียหายก็คือทำให้ตัวเองเสียหายด้วย เขาจะรู้เรื่องนี้ ถ้าอย่างนั้น การรักษาตัวรอด ก็ยังเป็นตัวขับเคลื่อนประสบการณ์อยู่ดี เหมือนบนโลกนี้เลยครับ แน่นอน ความต่างอย่างเดียวอยู่ที่นิยามของคำว่าตัวเองของพวกเขา มนุษย์นิยามตัวเองแคบมาก เธอพูดเรื่องตัวตนของเธอ ครอบครัวของเธอ ชุมชนของเธอ ส่วนสวส จะนิยามตัวเองต่างไปมาก โดยจะพูดถึงตัวตน ครอบครัว และชุมชนในแบบที่เป็นหนึ่งเดียว เหมือนว่ามันเป็นหนึ่งเดียว มันมีอยู่เพียงหนึ่งเดียว นั่นแหละคือประเด็นทั้งหมด เข้าใจครับ ฉะนั้นในวัฒนธรรมขั้นสูง ผู้คนไม่ยืนกรานที่จะเลี้ยงดูบุตรหลาน ถ้าเขาคนนั้นแสดงออกซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าตัวเองไม่มีความสามารถที่จะเลี้ยงดู นี่คือเหตุผลในวัฒนธรรมขั้นสูง เด็กจะไม่ใช่คนที่เลี้ยงดูเด็ก ลูกหลานจะถูกส่งต่อให้ผู้อาวุโสเป็นคนเลี้ยง นี่ไม่ได้หมายความว่าเด็กเกิดใหม่จะถูกพรากจากอ้อมอกผู้ให้กำเนิด หรือถูกยึดไปจากมือแล้วส่งไปให้คนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้เป็นคนชุบเลี้ยง ไม่ใช่แบบนั้น ในวัฒนธรรมเหล่านี้ ผู้อาวุโสใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับผู้เยาว์ ไม่ได้ถูกแยกออกไปให้มีชีวิตตามลำพัง ผู้อาวุโสจะไม่ถูกละเลยและปล่อยให้ก้าวสู่ช่วงเวลาสุดท้ายอย่างโดดเดี่ยว แต่จะได้รับการให้ค่า นับถือและอยู่ใกล้ชิด ในฐานะส่วนหนึ่งของชุมชนที่มีความรัก ความอาทร และมีพลังชีวิต เวลาที่มีเด็กเกิดใหม่ ผู้อาวุโสจะเป็นหัวใจของชุมชนและครอบครัวนั้น การให้ผู้อาวุโสเลี้ยงดูเด็ก จะเป็นเรื่องถูกต้องตามธรรมชาติ แบบเดียวกับที่พ่อแม่เป็นคนเลี้ยงดูในสังคมของเธอ ความต่างคือว่า แม้พวกเขาจะรู้ดีว่าใครคือพ่อแม่ของตน คำใกล้เคียงที่สุดในภาษาของพวกเธอก็คือ ผู้ให้ชีวิต แต่เด็กเหล่านี้จะไม่ได้เรียนรู้สิ่งจำเป็นพื้นฐานของชีวิต จากคนที่กำลังเรียนรู้สิ่งจำเป็นพื้นฐานของชีวิตอยู่เหมือนกัน ในสังคมของสวส ผู้อาวุโสจะวางระบบและตรวจตรากระบวนการเรียนรู้ รวมถึงเรื่องที่พักอาศัย อาหารการกิน และการดูแลเด็กๆ จะได้รับการฟูมฟักในบรรยากาศอวลด้วยปัญญาและความรัก ความอดทนมหาศาลและความเข้าใจลึกซึ้ง ผู้เยาว์ที่ให้กำเนิดชีวิตใหม่ มักออกไปใช้ชีวิตที่อื่น ไปพบความท้าทาย และสัมผัสความเบิกบานของชีวิตวัยหนุ่มสาว พวกเขาอาจใช้เวลากับลูกนานเท่าที่ต้องการ หรือถึงขั้นอยู่ร่วมชายคากับผู้อาวุโสพร้อมเด็กๆ อยู่ใกล้ชิดเคียงข้างในสภาพแวดล้อมของบ้าน และคนอื่นๆก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ที่เป็นองค์รวมและเป็นน้ำหนึ่งใจหนึ่งเดียวมาก แต่ผู้สูงวัยจะเป็นผู้เลี้ยงดูเป็นผู้รับผิดชอบ มันเป็นเกียรติเพราะผู้สูงวัยได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบต่ออนาคตของทั้งสายพันธุ์ และเป็นที่เข้าใจดีในสังคมสวสว่า นี่เป็นภารกิจที่หนักหนาเกินไปสำหรับผู้เยาว์ ฉันพูดเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้ ตอนที่คุยกันเรื่องวิธีเลี้ยงดูเด็กๆบนโลก รวมถึงวิธีเปลี่ยนแปลง ครับ ขอบคุณที่อธิบายเพิ่มเติมครับ รวมถึงแนวทางที่มันจะได้ผล ตอนนี้กลับมาที่เรื่องว่า สวส ไม่รู้สึกผิดหรือละอาย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอย่างนั้นหรอครับ ใช่ เพราะความรู้สึกผิดและความละอาย เป็นสิ่งที่ถูกยัดเยียดจากโลกภายนอก แล้วก็ฝังลงไปในความรู้สึก โดยไม่ถูกตั้งคำถาม แต่มันเริ่มต้นจากภายนอกเสมอ ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ตนไหน ที่จะรับรู้ตัวเองหรือมองสิ่งที่ตัวเองทำว่าน่าละอายหรือมีความผิด ถ้าไม่มีใครบางคนมาตีตราให้ ในวัฒนธรรมของพวกเธอ เด็กๆละอายต่อนิสัยที่ชอบทำในห้องน้ำไหม ไม่อยู่แล้ว จวบจนเธอไปบอกให้พวกเขารู้สึกอย่างนั้น เด็กรู้สึกผิดกับการหาความสุขให้ตัวเองด้วยการเล่นอวัยวะเพศไหม ไม่อยู่แล้ว จวบจนเธอไปบอกให้เขารู้สึกผิด ระดับวิวัฒนาการของวัฒนธรรมใด ดูได้จากระดับของการตีตราผู้คนหรือการกระทำว่าน่าละอายหรือมีความผิด ไม่มีการกระทำไหนที่เรียกว่าน่าละอายเลยหรอครับ ไม่มีใครทำอะไรผิดเลยหรอครับ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร อย่างที่บอกไป ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผิดหรือถูก ยังมีคนไม่เข้าใจอยู่ดีแหละครับ การจะเข้าใจเรื่องที่พูดตรงนี้ เธอต้องอ่านบทสนทนานี้ให้ครบถ้วนตามลำดับ การดึงข้อความใดๆออกจากตัวบริบท ยิ่งทำให้ไม่เข้าใจ เล่ม1และเล่ม2ให้ความเข้าใจไว้อย่างละเอียด เวลานี้เธอขอให้ฉันอธิบายวัฒนธรรมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงของจักรวาล สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเข้าใจเรื่องพวกนี้ดี โอเคครับ แล้ววัฒนธรรมพวกนั้นต่างจากพวกเรายังไงอีกไหมครับ
ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ๊กมีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มีอินมี กับพี่เอ็กซ์มีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ